รอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านจะมีเรื่องของการวางแผนบางอย่างค่ะ มีโปรเจกต์ลับ มีความลับบางอย่าง หรือว่ามีบางอย่างที่ท่านคิดจะทำในเรื่องของการงาน ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบออนไลน์ต่างๆ รอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าจะเกิดผลดีอย่างยิ่ง ดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านด้วย เพราะนั้นบ่งบอกถึงจุดที่อาจจะมีการวางแผนบางอย่าง และดาวพุธก็ได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์ด้วย ส่งเสริมให้รอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านหยิบจับงานชิ้นใดนะคะ ก็มักจะประสบความสำเร็จ และมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ ใครที่ดีลงานไว้หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการต่างๆ รอบระยะเวลานี้ค่ะ ผู้ใหญ่ที่ท่านได้เคยรู้จักนะคะ ผู้ใหญ่ที่ท่านเคยเคารพนับถือนะคะ หรือว่าเคยติดต่อกันมักจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ มักจะเข้ามาช่วยเหลือ หรือบางท่านจุดนี้ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการได้รับความสำเร็จจากโปรเจกต์เก่าๆ หรือหยิบ